ใครสายข้าวต้มกุ๊ยชอบกินดึกๆ ลองมาดูร้านข้าวต้มกุ๊ยชาวเลร้านเนี้ยอยู่ในเมืองปัตตานีนี่เอง เดี๋ยวลองมาดูกันว่าร้านนี้มีอะไรกันบ้าง โอ้โห บอกเลยครับว่าแต่ละเมนูอ่ะน่ากินมาก ซึ่งไม่ใช่แค่ข้าวต้มนะครับ สามารถสั่งเป็นกับข้าวก็ได้เหมือนกัน โอ้โห เยอะแบบเลือกไม่ถูกเมนูที่สั่งนะครับ
เม
เยอะมาก มีทั้งแบบเมนูน้ำเมนูผักคอนเซปต์ของร้านเนี่ยก็คือเขาอ่ะจะให้ข้าวต้มฟรี
ซึ่ง
เมนูที่สั่งนะครับ อันแรกเองก็จะเป็นเนื้อผัดพริก ส่วนผักแขนงปลาเค็มอ่ะไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยเพราะมันเข้าข้าวต้มมากยำปลากระป๋องร้านเนี่ยโอ้โหแซ่บส่วนยำที่สั่งนะครับก็จะสั่งยำไก่เชียงมีความอมเปรี้ยวหวานๆตามมาด้วยปีกไก่ทอดกระเทียมไอเนี่ยก็อร่อยต้มยำปลากระป๋องอ่ะเขาเองก็แบบใส่ตัวเครื่องต้มยำที่มันเข้มข้นมากนะครับปลากระป๋องทะเลอะไรต่างๆที่เขาใส่มาก็แบบอัดแน่นสำหรับข้าวต้มนะครับเขาเองก็จะให้มาหนึ่งหม้อเลยไม่ได้แบบมีแต่น้ำนะอัดแน่นไปด้วยข้าวแต่ละเมนูที่สั่งโอ้โหดูน่ากินมากๆข้าวต้มที่เขาให้มานะครับเราเองก็สามารถที่จะตักแยกลงในถ้วยได้เลยเขาเองก็จะมีถ้วยตั้งอยู่บนโต๊ะทุกโต๊ะในร้านซึ่งไม่รู้ใครเป็นเหมือน
ต้ม ส่วน ตัว สำ ซึ่ง ซึ่ง
Sararif บ้างนะครับเวลากินข้าวต้มอ่ะเมนูที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องเป็นผักแขนงปลาเค็มเพราะว่าเมนูเนี้ยจะช่วยเติมเต็มข้าวต้มให้มีรสชาติดียิ่งขึ้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็คือตัวผัดพริกเนื้อใครที่อยากจะสั่งข้าวสวยอ่ะที่นี้เองก็มีให้สั่งเหมือนกันนะครับแต่
สำหรับ
Sararif อ่ะกินกับข้าวต้มดีกว่าซึ่งเอาเข้าจริงอ่ะตัวผัดพริกเนื้อเนี่ยกินกับข้าวต้มอ่ะมันก็เข้ากันอยู่นะข้าวต้มร้อนๆกับผัดพริกที่แบบโอ้โหรสชาติกลมกล่อมอ่ะเวลากินอ่ะอื้อหือฟินมากตัวเนื้อเองก็ไม่ได้เหนียวมากครับต่อมาด้วยไก่ทอดกระเทียมกรอบๆจานเนี้ยกินกับข้าวต้มก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับซึ่งเขาเองก็จะให้มาสี่ชิ้นใหญ่ๆเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยกินกับข้าวสวยอ่ะไอ้นี้ก็อร่อยเหมือนกันก็คือตัวต้มยำนะครับร้านเนี้ยโอ้โหบอกเลยครับว่าตัวต้มยำอ่ะแซ่บมากเมนูหนึ่งที่
ซึ่ง ตัว อีก อีก
Sararif อ่ะไม่รู้ว่าใครชอบเหมือนกันหรือเปล่าก็คือตัวผัดหอยลายหอยลายของที่นี่นะครับบอกเลยว่าสดมากนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยและอีกอย่างเลยก็คือหอมใบโหระพาทานข้าวต้มตัดด้วยเมนูยำเปรี้ยวๆอ่ะก็ไม่เลวเหมือนกันส่วนใครที่ชอบเมนูแนวหวานๆอ่ะตัวกุ้งหวานก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีพิกัดของร้านนี้นะครับจะอยู่แถวเส้นมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีนี่เองช่วงเวลาที่
ตัว พิ
Sararif มากินอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณสามทุ่มกว่าๆคนก็เริ่มมากันแล้วใครที่แบบชอบกินอาหารแนวดึกๆอ่ะข้าวต้มกุ้ยเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนทานดึกอ่ะมักจะนิยมมาทานกันเพราะว่าเมนูข้าวต้มกุ้ยเนี่ยมันก็เองก็จะเป็นเมนูที่ไม่ได้ทานหนักมากนะครับแต่มันเองก็จะช่วยทำให้เราอ่ะอยู่ท้องอย่างเลยก็คือครัวของร้านเนี่ยสะอาดมากส่วนเครื่องดื่มแนวน้ำหวานอะไรต่างๆอ่ะเราเองก็สั่งได้เหมือนกันที่นั่งของร้านนี้นะครับก็จะอยู่ภายในอาคารหรือถ้าเกิดใครอยากจะนั่งข้างนอกที่เป็นริมถนนอ่ะไอเนี่ยก็ไม่เลวเหมือนกันสำคัญเลยก็คือการจัดตกแต่งของร้านอ่ะดูมีเสน่ห์มากเขาเองก็จะเอาโมเดลของเรือแล้วก็พวกแนวรูปภาพอะไรต่างๆวาดบนฝาผนังภายในร้านเองก็แบบกว้างขวางเลยนะครับไฟเองก็สว่างจ้า Sararif เองก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับร้านนี้กันนะครับสำหรับคนที่แบบมาปัตตานีและอยากจะหาอาหารทานก่อนดึกๆอ่ะร้านนี้เองก็เป็นตัวเลือกที่ดี
ซึ่ง เพราะ อีก ส่วน โต๊ะ ที่ ภาย สา